ใสใสกว่าแก้วบ่มีแขวกินคนใดใสกว่าแก้วคือหยังคือพระรัตนตรัยบ่มีแขวกินคนใดการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาทใสก็ใสกว่าแก้วบ่มีแขวกินคนใดห่อนกว่าไฟ ใสกว่าแก้วบ่มีแขวกินคนใดภาษาพญาโบราณห่อนกว่าไฟราสักขินาโดสักขินาโมหขินาราคะโทสะโมหะนี่ห่อนกว่าไฟใสใสกว่าแก้วคือพระรัตนตรัยจิตที่ถึงพระรัตนตรัยมีในจิตของพระอริยเจ้านะที่มั่นคงในพระรัตนตรัยบ่มีแขวกินคนใดคือการเวลา การเวลาย่อมกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาทโอมริยโกน้อมเข้ามาหาใจเรากิเลสตัวไหนที่ละยังละไม่ได้ก็ให้รีบทำเสียจิตใจของเรายังแพ้ไปกับอารมณ์อะไร ยังมีอารมณ์ยังมีความยึดมั่นสำคัญหมายในสิ่งใดแสดงว่าการเป็นอยู่ของเราจะอยู่แบบนอนวันนอนคืนไม่ได้ถ้าไหนที่สมควรรีบก็ต้องรีบเสียก่อนที่จะถูกการเวลาคืนกินต้องรีบทำจิตใจของเราให้เหนือการเวลาจิตเหนือการเวลาการเวลาที่เกี่ยวข้องกับอนิจจังทุกขังอนัตตาการเวลาที่หมุนเวียนไปตามวิถีเป็นตามนาทีไปตามธรรมชาติถ้าจิตใจของเรายังติดข้องอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้จิตใจของเราก็ต้องหมุนเวียนไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะจิตใจของเราไม่ทราบความจริงสมมติอะไรอะไรต่างๆในโลกไม่ใช่สมมติเป็นเพียงแค่สิ่งสมมติสิ่งสมมติ ที่มีอยู่โลกเป็นเพียงสารวาธาตุเท่านั้นตัวสมมติที่แท้จริงคือจิตของเราโอมนิยโกน้อมเข้าน้อมเข้าหาใจทำใดที่ยังไม่ได้เจริญรีบเจริญเสียทำใดที่ยังไม่ได้ละก็รีบละรีบทำให้เกิดให้มีขึ้นภายในจิตใจของเราอย่าว่าอยู่โดยความนอนวันนอนคืนไม่เข้าท่ายังนั่งไม่มีสตินั่งไม่มีพุทโธเรียกว่านั่งหายใจทิ้งเดินไม่มีสติเดินไม่มีพุทโธเรียกว่าเดินหายใจทิ้งยืนไม่มีสติ ไม่มีพุทโธเรียกว่ายืนหายใจทิ้งนอนไม่มีสตินอนไม่มีพุทโธเรียกว่านอนหายใจทิ้งทำอะไรต่างๆที่ไม่มีสติไม่มีพุทโธมีเครื่องระลึกมีแต่การเป็นอยู่ที่หายใจทิ้งทั้งนั้นอยู่โดยการหายใจทิ้งไปวัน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 หนึ่งจะไม่ได้ว่าโจรการเวลาคืนกินได้อย่างไร กาลเวลาย่อมกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาทยังเราต้องสังเกตดูใจของเราให้มากๆไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นที่ใจอันนี้ใจนี้ยึดจิตใจว่าเป็นเราไหมจิตใจอันนี้ยึดว่าเนื้อหนังร่างกายเป็นเราไหมตาที่เห็นรูปยึดรูปที่ว่าเราเห็นนั่นไหมหูได้ยินเสียงยึดเสียงนั่นไหมจมูกได้กลิ่นยึดกลิ่นนั้นไหมลิ้นรู้จักรสยึดรสนั้นไหมกายรู้จักการสัมผัสผ่านผิวหนังยึดการสัมผัสผ่านผิวหนังนั้นไหมจิตที่มีความคิดอะไรมากมายจิตนั้นยึดถือจิตนั้นว่าเป็นเราไหมเป็นธรรมที่เราต้องศึกษาเป็นธรรมที่เราต้องปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริงว่าธรรมชาติทั้งหลายมีความเป็นไปอย่างนั้นมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นที่มีการดับไปมีสิ่งที่ไม่เกิดเท่านั้นที่จะไม่มีการดับมีแต่ของเกิดขึ้นมาเท่านั้นตายมีแต่ของเกิดขึ้นมาเท่านั้นที่จะต้องตายอันไหนที่ไม่เกิดไม่มีการตายเป็นคำถามที่เกิดขึ้นอยู่ภายในใจของเราว่าทำอย่างไรการเกิดจะไม่มีอีกในใจของเราใจของเราเกิดอะไรเกิดคำว่าภพชาติของสามัญบุรุชนหรือคนทั่วไปก็คือการเกิดมาในครั้งหนึ่งหนึ่งเกิดมาคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาแล้วก็มาเห็นโลกใบนี้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วก็ตายจากโลกใบนี้รวมกันสามัญบุรุชนเข้าใจว่าเป็นชาติหนึ่งหนึ่ง แต่ชาติหนึ่งหนึ่งสำหรับภาษาธรรมนั้นก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆขณะอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์เฉยๆแล้ววันวันหนึ่งอารมณ์ต่างๆทั้งดีทั้งร้ายเกิดขึ้นในใจของเรากี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีการเกิดขึ้นและดับมีการเกิดขึ้นและดับถ้าพิจารณาเห็นได้ว่าจิตของเราเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่กับอารมณ์อันเป็นตัวภพอยู่ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณถ้าเราไม่รีบขวนขวายทำความเพียรที่จะชะล้างจิตใจของเราด้วยว่าความโง่ความหลงที่มีอยู่กับจิตเราก็ไม่อาจจะสามารถทราบได้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นมายาของจิตมายาของจิตที่อำนาจอวิชชาทั้งหลายที่มีอยู่ในจิตใจของเราเป็นผู้นักหลงเป็นผู้นักยึดศึกษาจนทางว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเอาจนกระทั่งว่าอารมณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ภายในจิตความรู้สึกอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นสิ่งที่จิตนี้มีความเห็นว่าเป็นสังขารไม่เที่ยงทั้งนั้นนี่ว่า เห็นความเป็นอนัตตาเนี่ยอะไรอะไรเกิดขึ้นเป็นเพียงแต่ว่าเป็นเพียงแต่ธรรมชาติของจิตเป็นเพียงธรรมชาติของสิ่งนั้นๆพูดชัดๆว่าฝึกจนกระทั่งว่าเห็นความเป็นจิตนั้นเองเห็นความเป็นจิตนั้นเองกายนี่เป็นอย่างนั้นเองจิตนี่เป็นไปอย่างนั้นเองเป็นไปอย่างเช่นนั้นเองอนัญญตา ไม่เป็นอย่างอื่นเป็นของเกิดขึ้นมาและดับไปตามหน้าที่ของเขาเนี่ยเราว่าทำในที่ยังไม่ได้ละก็รีบละเสียทำในที่ยังไม่เจริญก็รีบเจริญเสียถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะว่าเกิดมาเสียเปล่าเนี่ยมันเกิดมาก็จะเป็นของยากแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็เป็นของยากแล้วอย่างเกิดมาได้พระพุทธศาสนาก็เป็นของยากไปอีกเกิดมาได้พระพุทธศาสนามีศรัทธานิยมก็ยิ่งเป็นของยากขึ้นไปอีกมีศรัทธานิยมแล้วยังสามารถประพฤติปฏิบัติให้บรรลุถึงความเป็นจริงของธรรมชาติได้ก็ยิ่งเป็นของยากไปอีกนี่เรียกว่าเกิดมาไม่เพียงแต่ว่าเกิดมาเพื่อพบเพื่อเห็นเท่านั้น ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อเท่านั้นยังเกิดมาเพื่อเห็นถึงความเป็นจริงที่องค์พระพุทธเจ้าทรงประทานพระธรรมคำสอนเอาไว้เพื่อที่จะรักษาใจของเราเพื่อที่จะชำระจิตใจของเราพระนวาจิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้จิตตังคุตตังสุขาวหังจิตที่ปกป้องรักษาคุ้มครองไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นะพูดอย่างนี้เรียกว่าเจ้าของไม่ดูแลเจ้าของเจ้าของไม่ปกป้องเจ้าของเจ้าของไม่ชำระสะสางความโง่ความหลงภายในใจเจ้าของแล้วจะมีใครที่จะสามารถทำให้เราได้องค์พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีองค์พระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นเพียงแต่บุชี้ทางเท่านั้นความเพียรทั้งหลายเป็นหน้าที่ของเราการทำความเห็นในตรงมันอยู่ที่ใจของเราถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะทำความภาคความเพียรหรือไม่อยากจะทำความภาคความเพียรในการชำระจิตเสียแล้วธรรมของพระพุทธเจ้าจะประเสริฐเลิศโลกขนาดไหนก็ยังเป็นของปลอมอยู่ในใจของเราก็ไม่สามารถที่จะริมรสของธรรมของพระพุทธเจ้าได้เราก็ไม่สามารถที่จะริมรสของพระธรรมนั้นได้ธรรมะระสังธรรมะระโสชินาติรสชาติของธรรมชนะรสทั้งปวงเหตุนั้นเราว่ารีบเร่งขวนขวายใช่แต่การเวลาที่อยู่ในจามา3 เดือนรีบที่จะแก้ไขใจของตนสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำก็รีบทำเสียสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ละ ก็รีบละเสียเพราะกาลเวลาจะกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาณนี่ถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์อะไรมีอารมณ์มีความรู้สึกอะไรสังเกตดูภายในจิตใจของเราแล้วเราจะทราบว่าจิตใจของเรายังไม่ได้เหนือจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงยิ่งนั่นคือหมายเหตุว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบกันรีบทำภาวนาคือทำปัญญาปรากฏขึ้นอย่าช้าอย่าปล่อยเวลาให้เลื่อนลอยไปเปล่าๆเอาเราพรไปทาบริวาหาปุราปาริปุรินติ